สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องเจพัดพารวยนะคะ ช่องเจพัดพารวยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทาง ใบเรียงเบอร์นะคะ ของทรงพลนะคะ ใบเรียงเบอร์นะคะ ย้ำว่าเป็นใบเรียงเบอร์ทรงพลนะคะ มีแนวทางมาฝาก FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังนะคะ แอดก็ขอฝาก กดติดตามนะคะ กดติดตามช่องเจพัดพารวยนะคะ ช่องเจพัดพารวยแล้วก็ช่องบ่าวเส Channel นะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไป เราแอดจะย้อนดูให้ดูสถิติก่อนนะคะ ตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทางนะคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ นี่นะคะ งวดนี้เราก็จะมาดูตรงที่ อันนี้คืองวดที่แล้วนะคะ แอดก็จะให้ดูว่า ตรงไหนอะไรยังไงที่เข้านะคะ ตรงไหนอะไรยังไงที่เลขเขาเข้านะคะ เพราะว่าแอดก็เพิ่งนำเสนอเป็นครั้งแรกงวดแรกนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ สำหรับแนวสำหรับสถิติงวดที่แล้วนะคะ สถิติของงวดที่แล้วนะคะ เข้าแต่เข้าเลขวิ่งนะคะ แต่ว่า จับคู่นี้ มันจะขาดตรงที่8แล้วก็2นะคะ ตรงนี้ แต่ว่าเลขวิ่งนี้เข้า3ตัวเลยตรงนี้นะคะ ขอโทษนะคะ แล้วก็ ชัวร์เลขเทพนี่ให้ตรงๆเลยนะคะ ตรงนี้ ชัวร์เลขเทพนี้ให้มาที่3แล้วก็จับคู่มาตรงมากนะคะ38แต่ว่าออกกลับแต่ว่าก็ถือว่าเข้านะคะ เพราะว่าเราก็ต้องกลับอยู่แล้วนะคะ เลขเทพ ท้าลองนี้ให้มาที่5แล้วก็59นะคะงวดที่แล้วให้5มาเข้าตรง เข้าวิ่งหลักร้อยนะคะ ตรงนี้แต่ว่า อาจารย์ แปะไข่ฟงให้รวย อาจารย์แปะไข่ฟงให้รวยนี้ให้7แล้วก็4มาจับคู่เข้าที่42ตรงๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ดูนะคะ อาจารย์ไหนเข้าอะไรยังไงเผื่อจะเป็นแนวทางนะคะ เวลาที่เราไปดูใบต่อมาเราจะได้ดูแบบว่า แล้วแอดก็จะมาเปิดให้ดู อีกหน้าหนึ่งนะคะ ของฉลากเรามาดูว่า ตรงนี้ตัวใหญ่แล้วก็ทำประมาณนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะให้ดูนะคะ สถิตินะคะงวดที่ผ่านมานะคะสถิติงวดที่ผ่านมา ตรงนี้ก็เข้าค่อนข้างจะ แต่รู้สึกจะเข้าเฉพาะเลขวิ่งนะคะจับคู่ไม่เข้านะคะตรงหน้าตรงนี้นะคะนี้เราก็จะมาเลื่อนมาดูต่อตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีหวยรายวันให้ด้วยนะคะตรงนี้นะคะ ก็จะมีรายวันให้ด้วย นะคะจับคู่ไม่เข้านะคะแต่ว่าเข้าเลขวิ่งนะคะ ตรงนี้นะคะเลื่อนลงมาตรงนี้ นี่นะคะ สถิติงวดที่ผ่านมาก็จะประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมจะประมาณนี้นะคะแล้วเราก็ไปดูงวดของวันที่1กันยานะคะเราก็จะมาดู ด้านล่างตรงนี้1กันยานะคะด้านล่างตรงนี้ของงวดที่แล้วรู้สึกว่าจะเข้า เยอะมากตรงนี้นะคะสำหรับหน้าตรงนี้ เลขลักพยากรณ์นี้งวดที่แล้วก็เข้า5แล้วก็4ก็3นะคะแต่ว่าจับคู่ก็ไม่เข้านะคะแต่ว่างวดนี้ เลขวิ่งเข้า3ตัวนะคะงวดที่แล้วงวดนี้ให้มาตรงนี้นะคะเด่นที่9แล้วก็5แล้วก็7นะคะตรงนี้ ส่วนเลข ชัวร์เลขเทพนี่ท้าพิสูจน์นี่งวดที่แล้วตรงนี้เข้าที่3แล้วจับคู่เข้างวดนี้ให้มาที่7 71 72นะคะท่านผู้ชม72หายากมากซื้อยากมากนะคะ เต็มมากเลย72สำหรับชัวร์เลขเทพท้าลองนะคะ ให้มาที่5เหมือนเดิมนะคะ51 52นะคะ งวดที่แล้วตรงนี้เข้าเลขวิ่งนะคะหลักร้อย อาจารย์แปะไข่ฟงนะคะให้รวยนี่งวดที่แล้วนี่ให้มาที่7แล้วก็4เข้า42นะคะตรงงวดนี้ให้9กับ8นะคะ ดูนะคะแคปหน้าจอนะคะท่านผู้ชม เราก็จะมาดูว่า จะเข้าอีกไหมนะคะตรงนี้นะคะสำหรับตรงนี้นะคะ แล้วแอดก็จะพาไปที่ ด้านนี้เลยนะคะ เราก็มาดูด้านในกันตรงนี้นะคะ เราดูไปทีละแถวแบบนี้นะคะ ตัวเลขใหญ่อยู่ แต่ว่าถ้าเอาทั้งหมดก็คือ จะไม่เห็นทั้งหมดนะคะ จะดูแค่ด้านบนก่อนนะคะดูแค่ด้านบนไปก่อน เลขแม่ชีลอยน้ำนะคะเลขแม่ชีลอยน้ำแล้วก็ ปตุชนนะคะ แล้ว ก็ นอสตานะคะ แล้วก็อาจารย์อริยะนะคะ ตรงนี้นะคะ งวดที่แล้วนี่แม่ชีลอยน้ำนี่ให้มา9นะคะ ไม่เข้านะคะ งวดนี้ให้มาที่5นะคะ ให้มาที่5แล้วก็ ดูนะคะว่าจะเข้าไหมคะงวดนี้ ตามนะคะ ตามดู ปตุชนนะคะปตุชนนี่สวยๆนี่เลข4ให้มาที่4แล้วก็7งวดที่แล้วงวดนี้ให้มา3แล้วก็0นะคะสำหรับปตุชนนะคะงวดนี้ให้3มา31 32 38แล้วก็01 02 08นะคะ นอสตาร์นี่งวดที่แล้วให้6มานะคะ งวดนี้ให้มาที่7นะคะงวดนี้ให้มาที่7 70 78นะคะ แล้วก็อาจารย์อริยะนะคะอาจารย์อริยะ งวดที่แล้วให้มาที่เลข5นะคะเข้าเลขวิ่งหลักร้อยนะคะงวดนี้ให้มาที่3นะคะ ค่ะจับตาดูนะคะว่าตรงไหนจะเข้าอะไรยังไงนะคะ แคปหน้าจอนะคะชัดนะคะทุกคน ตัวเลขแอดก็จะเลื่อนลงมาแบบนี้เลยนะคะเต็มหน้าแบบนี้เลยแอดจะเลื่อนลงมาแบบนี้เลยนะคะตรงนี้นะคะเราก็มาดูที่สมบัติพระอุมานะคะสมบัติพระอุมางวดที่แล้วให้เลขวิ่งมานะคะแต่จับคู่ไม่เข้าแต่วิ่ง3นะคะให้มาตัวเดียวคือ3สำหรับสมบัติพระอุมา งวดนี้ให้มาที่7นะคะ7476นะคะตรงนี้นะคะสำหรับสมบัติพระอุมาตรงนี้นะคะแล้วก็แจ๋วจริงนี่ แจ๋วจริงถัดมานะคะแจ๋วจริงงวดที่แล้วให้3แล้วก็5เข้าวิ่งหมดเลยนะคะ เข้า งวดนี้2ตัวมาตัวงวดที่แล้ว2ตัวมาตัวแต่ว่ามาทั้ง2ตัวแต่ว่ามาหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะคะงวดนี้มา2ตัวมาตัว5แล้วก็7นะคะ5แล้วก็7นะคะงวดนี้ แจ๋วจริงนะคะให้มาที่5แล้วก็7แล้วก็ อาจารย์เสียงพินลุ่มน้ำปิงนะคะ อาจารย์เสียงพินลุ่มน้ำปิงให้มาที่9นะคะ ล่าง3บน9นะคะงวดที่แล้วเข้านะคะงวดที่แล้วให้3บนล่าง5นะคะงวดนี้ให้9บนนะคะ9บน3ล่างนะคะตรงนี้นะคะสำหรับอาจารย์เสียงพินลุ่มน้ำปิง เราก็มาต่อกันที่ถังทองถังเงินนะคะ ถังทองถังเงินนี้งวดที่แล้วไม่เข้านะคะท่านผู้ชมงวดนี้ตามนะคะ จะเข้าไม่เข้านะคะงวดนี้ให้มาที่6สวยอยู่นะคะ6แอดชอบ6มากเลยงวดนี้เราก็เลื่อนลงมานะคะ เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะจะให้ดู ตรงนี้ชัดไหมคะ ตรงนี้เขาจะมีแบบว่ารายวันให้ด้วย ถ้าซูมเข้าไปอีกจะไม่เห็นหมด ท่านผู้ชมก็ซูมดูเอานะคะ แต่ว่าน่าจะเห็นอยู่นะคะน่าจะเห็นอยู่ สอเมืองสิงห์นะคะให้งวดที่แล้วนี่สอเมืองสิงห์นี่ให้มาที่8นะคะ8กับ4งวดนี้ให้มา3แล้วก็5นะคะ ส่วนเลข มีรายวันด้วยนะคะตรงนี้ มีรายวันนะคะ ดูนะคะมีรายวันให้ด้วยนะคะใครที่ชอบรายวันนะคะนำไปเสี่ยงได้นะคะ ตรงนี้นะคะแล้วแอดก็จะเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะให้ดูกันช้าๆเพราะว่า ตรงนี้จะเป็นจุดสุดท้ายนะคะตรงนี้นะคะ จะมีสถิติด้วยนะคะ สถิติปี64นะคะ แล้วก็มีอาจารย์ธนพลนะคะ สุขสันต์วันหวยออกนี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ เดี๋ยวให้แอดให้ดูตรงนี้ สุขสันต์วันหวยออกนี้งวดที่แล้วเข้า3ตัวโต๊ดนะคะ538นะคะ งวดนี้ใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับ เลข3ตัวนะคะ ก็น่าจับตานะคะตรงนี้งวดที่แล้วให้มา538นะคะออกตัวกลับนะคะตัวโต๊ดนะคะได้โต๊ดนะคะส่วนสุขสันต์วันหวยออกจุดนี้นะคะเลข3ตัวตรงนี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบก็จับตรงนี้นะคะใครชอบหลักไหนอะไรยังไงนะคะตรงนี้ คือตรงนี้นี่งวดที่แล้วเขาให้ได้โต๊ดกันนะคะตรงนี้ สำหรับสุขสันต์วันหวยออกนะคะ แอดก็ซูมให้ตัวเลขก็ชัดเจนนะคะตรงนี้ อันนี้ก็คือฝั่งนี้ก็จะเป็นสถิตินะคะของ แล้วก็ เดี๋ยวจะให้ดูฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีอาจารย์ธนพลนะคะตรงนี้อาจารย์ธนพลนะคะ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะจะประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม เป็นแนวทางนะคะ ใบเรียงเบอร์ทรงพลนะคะใบเรียงเบอร์ของทรงพล ก็จะมีประมาณนี้นะคะมีประมาณนี้ถ้าใครชื่นชอบเกี่ยวกับใบ เรียงเบอร์นะคะแนวทางของหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักนะคะ คอมเมนต์บอกเข้ามาได้นะคะท่านผู้ชมแล้วก็ แอดก็ฝากกดติดตาม ช่องเจ๊พัดพารวยแล้วก็ช่องบ่าวเส Channel ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะช่องเจ๊พัดพารวยช่องบ่าวเส Channel ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ